ถ้าบอยตับแตกไม่สู้บอยตับแตกโผล่มาใครจะกล้าลง เอากันแล้วตอนนี้ครับเจ้าเต้ยกับเจ้าธัญพงศ์ครับเอากันแล้วมีการแย่งชิง holeshot ด้วยที่สองอ้ำธนาวุฒิตามลายจากป่าดงขึ้นมาได้เจ้าเต้ยลงโอ้โหเสียของเลยให้ไวเลยเข็นให้หน่อยเร็วใครเข็นตูดให้หน่อยเร็วกรรมการโอ้โห เสียโอกาสนะครับจุดพัชรชัยผัดเกลือเข็นตูดเข็นตูด ไปต่อไหวไหม นักแข่งเป็นไรไหมแขนเพิ่งหายด้วย โอ้ เราวิ่งกัน5 รอบครับแม่ไปล้มอยู่โค้งที่2ครับ ไม่ไหวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เอารถชิดขอบแท็กให้ด้วย เรียบร้อยครับธัญพงศ์สุขเจริญช่างเบียร์ครับนี่ทีมงานเสียเบียร์คว้า holeshot ไปแล้ว ทีนี้5 รอบสนามไปดูกันซิว่าธัญพงศ์สุขเจริญจะเอาอยู่ไม่อยู่ที่2อ้ำธนาวุฒิครับอันดับที่3วัดปราโมทที่4ชุดแดงๆก็วัชระชนะมูลแน่นอนใช่ไม่ใช่ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้เขาล่ะ
น่าจะใช่นะวัชระชนะมูล
วัชระชนะมูล โอ้โหที่5ไอ้หลามมาอีกแล้ว
หลามาเยอะ
โอ้โหนี่ไอ้หลามบุกไอ้มิกหนองไซอีรุ่นนี้ก็ตามตัวไอ้หลามอีกแล้วไอ้หลามบอกกูเบื่อไอ้เด็กคนนี้ชิบหาย ตั้งแต่เช้ายันมืด
เช้าอย่างมืดจับกูจริงๆ มาดูละ
ในเกตสตาร์ทนะครับรถเดิม ยางเดิมพักเท้าเดิม ก็ยังสมัครเพิ่มเติมได้ ยางเดิมพักเท้าเดิมครับ ยางเดิมพักเท้าเดิมเนี่ยเราเสริมมาให้นะครับเงินรางวัลก็จะเป็น 1,8765 เอาละมีถ้วยรางวัลให้นะครับรุ่นเสริมที่มานอกรายการนักแข่งขอมาเราจัดให้นะครับ เราก็จะประกาศเงินเรื่องเงินรางวัลให้ชัดเจนกันไปนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นเสริมแต่เราก็จัดเงินรางวัลให้5 อันดับคือ 1,800 700 600 500 ให้ได้เริ่มสนุกกันนะครับเข้าใจกันนะครับ แต่ถ้ารุ่นในรายการที่โพสต์ออกไปเนี่ยมันก็คือ 1,500 ทั้งหมด เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมรุ่นนี้ได้1,000 เดียวอันนี้เสริมมานอกรายการ
เป็นรุ่นเสริม
รุ่นเสริมมาก็ได้ร่วมสนุกกันนะครับ
มาคนเดียวเลยไม่เหลือ
ที่สองเจ้าอ้ำธนาวุฒิครับโอ้ นี่มันโดนน้ำมีขวดไหนก็ไปชิบหายขี่ตั้งแต่เช้ายันมืดเรี่ยวแรงไม่หมดยังไงวัชระชนะมูลเฉียวข้ามไปกับสุวัสดิ์ ปราโมทในขณะที่ไอ้หลามอยู่ที่5ไอ้มิกกระตุก วันที่4ก็ยังไล่ไอ้หลามไม่เข้าด้วย ไอ้หลามบอกสบายแหละน้องมิกมิกไม่ต้องมาที่5 500พี่หลามก็ยังดี
ยังดีฮะ
สมโพธิ ส่งตัวแทนมารับรางวัลด้วย ไอ้มิกก็เดี๋ยวก็ได้กรรมการ ธัญพงศ์ขี่สบายเลยครับรอบนี้รถ set up มาดีเหลือเกินครับ
อยู่คนเดียวฮะสำหรับทาง
ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนกับธัญพงศ์สุขเจริญ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมด้วยขอบคุณผู้จัดด้วยงานอาจจะติดขัดสะดุดตรงไหนไม่ต้องโทษใคร เดี๋ยวผมไม่เกี่ยวกับ ท่านรองกุ้งรับไว้แต่เพียงสองคนพอ
รับไว้ตรงนี้เลย
รับไว้ตรงนี้เลยมีอะไรพูดคุยกัน โอ้ สนุกสนานกันไปครับเจ้ามิกหนองไทรก็ไม่ไล่โอลานแล้ว เอาที่6ครับเอาถ้วยที่6ส่งงานให้สปอนเซอร์แข่งขันกันทั้งหมด5รอบสนามครับผู้ชมครับ วันนี้ทั้งหมด34รุ่น
เอาละ
เราก็จบกันในเวลา5 โมงเย็น
เรียบร้อย